สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีหลังหวยออกครับทุกท่าน เมื่อวานก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่งได้แก่ ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก สองตัวหกหนึ่งทุกท่านสอบผ่านกันไหมครับ มาครับมาดูแนวทางของอาจารย์ที่เข้านะครับ ไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสูตรเลขกำลังวันของแอดทะเลใจนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์มีหกเก้าก็ไปด้านบนเข้าตัวกลับนะครับ หวยออกหกเก้าหก หกหนึ่ง ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ ที ดับเบิลยู ซี ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์มีหกหนึ่งนะครับ แล้วก็แถมไปบนชุดหนึ่งนะครับ เก้าหก ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดยายผานะครับ คู่ท้ายบนล่างชุดเต็มของอาจารย์มีหนึ่งหกลงไปด้านล่างเข้าตัวกลับ ต่อมาครับล่างชุดเดียวของแอดยืนทุกท่านอาจารย์คำนวณได้หนึ่งหกนะครับ เข้าตัวกลับทุกท่าน หวยออกหกเก้าหก หกหนึ่ง หกมาสามตัวเลยนะครับงวดนี้ ต่อมาก็ล่างชุดเต็มของแอดกลมนะครับ แนวทางของอาจารย์มีหนึ่งหก ถัดมาจะเป็นแนวทางสองตัวกระดาษขาวมีหกเก้าแล้วก็มีหกหนึ่งทุกท่าน เข้าทางด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางล่างชุดเน้นของแอดรัชนกมีโชค แอดรัชนกมีโชค คำนวณได้หกหนึ่งเป็นชุดเน้นทุกท่าน ชุดเน้นสุดเลยนะครับ ก็เข้าตรงๆทุกท่าน หวยออกหกเก้าหกหกหนึ่ง ต่อมาจะเป็นใบสรุป บนล่างของ อ พี นะครับ ข้อมูลด้านล่างของอาจารย์เข้าทั้งด้านล่างแล้วก็แถมบนด้วยทุกท่าน มีหกหนึ่งแล้วก็มีหกเก้า ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดบนนะครับ ของแอดเทวาทุกท่านหรือว่าแอดมังกรเมลัย ชุดตัดของอาจารย์ตรงนี้ มีหกหนึ่งแล้วก็มีหกเก้านะครับทุกท่าน สามตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียว มาต่อกันที่แนวทางของแอดซันเดย์นะครับแนวทางของอาจารย์มีหนึ่งหกนะครับ ต่อมาจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับท้ายสองตัวของแอดเทวานะครับอาจารย์ให้ เก้าหกแล้วก็เก้าหนึ่งหกหนึ่งมานะครับเข้าสองชุดทุกท่าน เก้าหกกับหกหนึ่ง ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มเหนือนะครับมีหกหนึ่งทุกท่านลงไปด้านล่างตรงๆนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดวุฒนะครับจับคู่ล่างของอาจารย์มีหกหนึ่งทุกท่านเข้าตรงๆ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดนันนะครับแอดนันก็เข้าสองชุดทุกท่าน มีหกหนึ่ง ขออภัยมีหนึ่งหกแล้วก็มีเก้าหกนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของบัวคำศรี แนวทางของอาจารย์มีเก้าหกนะครับเก้าหก ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดต้นสนนะครับแนวทางของอาจารย์มีหกเก้า แล้วก็มีหกหนึ่งทุกท่าน มีหกเก้าแล้วก็มีหกหนึ่งตัวเด่นได้หกตัวเดียว ใบนี้ล่างขวัญใจมหาชนของแอดกริดนะครับมีหกหนึ่งทุกท่าน มีหกหนึ่งแล้วก็มีเก้าหกด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเน้นหนักๆแข็งๆนะครับล่างชุดเดียวของแอดมาน้อยคอยรัก ใจมักกระจัดไปโลดนะครับ อาจารย์ให้หกหนึ่งมาทุกท่านตรงๆนะครับ อีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดกลมนะครับชุดนี้ก็เข้าเหมือนกันนะครับมีหกเก้า ใบนี้เป็นข้อมูลด้านล่างของแอดแสงเดือนนะครับมีหนึ่งหกทุกท่าน ก็เข้าตัวกลับนะครับหวยออกหกหนึ่ง ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดโจนะครับแนวทางของแอดโจชุดนี้มีหกเก้านะครับมีหกเก้า ถัดมาก็แนวทางของแอดทะเลใจอีกใบหนึ่งนะครับใบนี้มีหกเก้าทุกท่าน ต่อมาก็สายด่วนวงในนะครับทุกท่าน อาจารย์ให้มาสองชุด เข้าทั้งสองเลยนะครับ หกหนึ่งกับเก้าหก ตรงๆทั้งคู่เลยทุกท่านผู้ชมผมลงให้ช่วงโค้งสุดท้าย ได้ตามไหมครับ แนวทางของแอดเทวานะครับหรือว่าแอดมังกรเมลัย ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ที่เข้านะครับไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ